สวัสดีค่ะมากินสปาเกตตี้กันค่ะ คุณชายแดน ทำสปาเกตตี้ให้กินวันนี้ ไส้กรอก ไส้กรอกฝรั่งเศส ใหญ่มากแล้วก็สปาเกตตี้
Sausage, sausage vegetable.
อุ้ย คุณชายแดนบอกว่าอร่อยมาก ขาดไม่ได้คือพริก <laughs> กินสปาเกตตี้มี พริกใส่ ไม่เห็นจานใช่ไหม เห็นไหมโอ้ good idea เห็นแล้ว <laughs> ฉันจี้ใหญ่
Ah,
หม้อ
ah,
It's okay no problem Can here can see now. ต้องเอากล่องวางข้างบนจานถึงจะเห็น อร่อย คุณชายแดนทำสปาเกตตี้อร่อยมาก แดนก็ชอบทำอาหารเหมือนกัน ทำอาหารอร่อย อาหารฝรั่ง สไตล์ฝรั่งเศสเขาทำอาหารอร่อยนะดาเนี่ย I like to cooking
Alors je pense que c'est des herbes de Provence. Same same là. Ça. Sausage, herbes et herbes de Provence.
For make this.
French.
ไส้กรอกก็อร่อย
Non.
สปาเกตตี้เขาคุณชายแดนซื้อของยี่ห้ออะไรมาไม่รู้เป็นแบนๆหน่อยเพราะว่าสปาเกตตี้มันจะมี แบบ กลมเส้นกลมแล้วก็แบนอันนี้แบบแบน จืดไปใส่น้ำปลาแล้ว
Non, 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 c'est pas bon.
แดนบอกว่าไม่ใส่มันจืด ใส่น้ำปลามันจะแบบรสชาติมันจะหอมเลยเนาะ พอเราใส่ไอ้ <coughs> ดีกว่าเราใส่เกลือลงไปอีก มอซื้อ หิวข้าวแล้ว ไม่มีแดดเลยวันนี้ฝนจะตก Raining come later.
Really?
Today no have sun นะ Little raining.
Mais no, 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 no chili.
No.
Parce que, non. Parce que because smell, chut, to leave. Parce que
Why you cook cheese make cheese?
parfum, parfum smell, là.
อือฮึ Smell good.
Make pepper, yes. Lard fumé. Alors lard fumé, fabrication French. 10 000 kilomètres, ça. Bien de France. Hein.
Merci beaucoup นะคะ chili
Very good, hein.
very tasty.
Ah, good, un sausage. Hein.
อุ้ย
C'est pas des sausages thaï.
ไทยแลนด์ไส้กรอกเนยมา
Non.
<laughs>
Non, ah non, non, non. Non. Enfin, moi, je suis peut-être toi thaï, donc you eat before
อืม
every day. Mais moi, I know parce que tasty,
เผ็ดละ อือฮึ
tasty, et donc, non.
ตอนนะคะเผ็ด
Mais bon, it is normal parce que eat in Thailand.
มันบอกว่าใส่กรอกเพิ่นประเภทเพิ่นมันแซ่บเพิ่น ถ้าไผชอบมันเนาะบ้านเขาก็แซ่บกรอกไทยก็แซ่บกรอกอีสาน กรอกฝรั่งเศสก็แซ่บ One more.
Non. For you.
The I want more.
อร่อย
Hungry.
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยโอ้โหแล้ว
Oh là là, c'est très bon.
C'est très bon นะ ชาแดนซื้อเนื้อมาแต่ฝรั่งเศสนี่ก็หอมมันเขามัก เอาขึ้นเครื่องมันนั้น Cooking later.
Ah,
ซื้อไอ้ยัง เครื่องปั่น ผลไม้
ผลไม้
กับไอ้เครื่องบดเนื้อ บดผัก โปรโมชั่น 2,000 กว่าเหลืออยู่800ได้ตั้งสี่อย่าง เครื่องบดเครื่องปั่น
Sympa.
อือหือ
Mhm. Il n'a même pas répondu ça.
ยามมื้อเว็นจั่งซี้อยากให้มันแดด ซักผ้ามันสิเหม็น แดดบ่มีเลยนะ อยากให้ตกตกยามมื้อตอนสินอนน่ะนะ อากาศดีเขานอนหลับ นอนหลับสบาย พริก พริกจินดาเผ็ดขนาด ออกหู ว่าเดี๋ยวลงวิดีโอคุณชายแดนอาย Darling, I want to make you this cooking so in the video. เหนียว แดนอายบ่กล้า <coughs> บ่ฉันอายมันเป็นว่า เดี๋ยวสิ เฮ็ดอันนั้นให้เบิ่งวิธีอัน ปอเปี๊ยะ วิธีเฮ็ดปอเปี๊ยะ แล้วก็ห่อปอเปี๊ยะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เฮ็ดมื้อนี้ล่ะ เมื่อคืนนี้ไปปาร์ตี้อะทันได้ลงอยู่ เบิ่งผู้ชายแดนเต้น I want friend looking chili in the YouTube and Facebook.
Oui.
Darling dance last night with your friend
Ah, last night, your picture.
in Frank. We in the video have Suki Daniel and Chili and people Frank.
Ah.
เลิกเลยค่ะYouTube เต็มปากเลย กำลัง speaking เส้นสปาเกตตี้เต็มปากอยู่ มันติดคอตาย
Spaghetti thaï. C'est pas, je pense.
สปาเกตตี้ไทย speaking same สปาเกตตี้
Encore, je sais pas. I don't know. <clears throat> Je sais pas, je regarde sur le papier. Peut-être.
เผ็ดทั้งกินทั้งไห้ พายก็ซื้อไปสิ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บอะนะต้องมีแบบเผ็ดจักหน่อย อีกอย่างแก้เลี่ยน เพราะว่ามันเป็นชีส อย่างคลุกชีสลงไปนำ C'est très bon.
C'est très bon.
Oui. Saucisse en France.
Ouais, c'est fait fabrication, là,
Française.
Hawaï. Fabrication French, Hawaï.
Hawaii.
Hawaï. Next to Phuket.
ซื้อ ซอสฝรั่งเศสเขาฮาวายว่าซั่น แซ่บแซ่บคนละแบบกับบ้านเขา อันนี้เขาจะใส่เครื่องเทศนะ ใส่มิ้นลงไปมันสิหอม บ้านเขาก็ ใส่ผักชี กระเทียม
Voilà, on peut aller. Bien.
นี่คนโซ มาจากฝรั่งเศส นะ ก็คือไส้กรอกบ้านเขาแต่ว่าเขามันสิ ออกแบบว่า หอมสมหน่อยเดียวเลยมันสิหอมหอมมิ้น มันก็เป็นเนื้อ
Ça, c'est.
บ้านเขาก็จะแบบมีสมแน่ ไส้กรอกสมแต่อันนี้มันจะสมออกหน่อยนึง
Voilà. Là, il y a des pièces comme ça.
หอม
Ok.
เอ๊ะ มาจากฝรั่งเศสนำ เจออยู่พัทยากับมีซื้อโอ้มีอันมองซื้อ อยู่ในห้างก็มี มันไปประเทศเพิ่นมาเลยเอามานำ
8h43. Ah ouais. 10h42.
บ่มีแดดแต่ว่าคันร้อนเอาฝน ลมก็บ่มี คืนนี้คือกันไปงานน่ะลมบ่มีร้อนร้อนตายแล้ว ร้อนแล้วก็บ่อยากเล่น เข้ายามฝนแล้วนะบ้านเรา มิถุนากรกฎา คันเว้าไทยก็อย่าว่าดัดจริตเด้อ เพราะว่าบางคนเขาบ่เข้าใจภาษาอีสาน อีกอย่างมีหมู่คนไทย เว้าภาษาอีสานใส่มันบ่เข้าใจ <laughs> มันบอกแปลกๆเว้าทั้งไทยทั้งอีสาน ว่าเราเป็นคนอีสาน มันก็เว้าภาษากับผัวเนี่ย อยู่กับ ไอ้ผัวฝรั่งก็ต้องเว้าฝรั่งนำแน่ มีไว้กินมื้อแลง นะ darling evening เลย evening แลงไปกินเบิดบ่มื้อนี้ตาย ชายแดนห่อลงใส่เบิดสปาเกตตี้ สิเฮ็ดปอเปี๊ยะห่อปอเปี๊ยะแล้วแช่แข็งไว้ มันเก็บไว้โดนปอเปี๊ยะนะ แต่ว่าเราก็เอาหมูไปผัดก่อน เก็บได้โดน หมูกับผัก เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง กินเสร็จก่อน กระเทียมก็บ่มี มันใส่หอมแดงเอา ลืมซื้อกระเทียม เฮ้ยค่ะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ